Extraction นะครับภารกิจแรกคือการที่เราเก็บชิปแล้วไปให้โดรนนะครับการแข่งขันนี้นะครับเป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับแพ้คือออกตกรอบทันที และเป้าหมายในคลิปนี้นะครับคือเราจะไปคว้าชัยมาในรอบชิงชนะเลิศนะครับเอาง่ายๆเลยครับคือเราต้องเป็นที่ 1 จาก 8 ทีมเข้าสู่รอบ 8 ทีมเอาครับและเป้าหมายของเราคือเป็นที่ 1 นะครับ เป็นแชมป์นั่นแหละเพราะว่าถ้าแพ้แล้วมันจะตกรอบไปเรื่อยๆนะ มีทั้งหมดกี่ทีม 8 ทีมมันก็ตัดทีละ2ทีละ2ครับเป้าหมายใน รอบนี้นะครับคือการเก็บชิปไปให้โดน อุ้ยเฮ้ยเอ้ย อุ้ยเจอ snipe ได้ลองนะ ไม่มี snipe ไหวเฮียเดี๋ยวลองคนนะไปตรงโดนเลยนะ ฝั่งขวา 30 เมตรอะ
อยู่ข้างบนน่ะดิ
ไปเพื่อนยิงให้อยู่ เน็ตเหมือนจะมีคนยิงกูรีบวิ่งไปเลยเพื่อน
อยู่อยู่
เหมือนจะมีคนยิงกู โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรมันเด้งขนาดนั้น เน็ตหลังเข้า
ไอ้ยี่กูหาทางขึ้นไม่เจอเนี่ย
จะแซนด์วิชกูทำไมเน็ตเอาตัวรอดก่อนเพื่อน
อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด
เฮ้ยหลังเข้าอีกแล้วโอ้โหตาดีเนาะ recon
ไอ้สัตว์กูหาบันไดขึ้นข้างบนไม่เจอ
หน่วย recon เลือดมึงรีบเพิ่มเถอะเพื่อน เกาะกูก็หมดละแป๊บนึงเพื่อนกูต้องเอาตัวรอดก่อน
โอ้โหไอ้ปืนที่นี่โคตรสั่น
โอ้กูมี 3 ชิปเลยเพื่อน เอ้ยไม่น่าลงมาเลย โอ้โห ไปเอาชิปก่อน
That'll do. Now take those drives to the extraction point.
ช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันน่ะสวยเพื่อน
อุ้ยจากไหนอีก
โอ้โดนขึ้นก่อน เฮ้ยเนจูด้วย เยอะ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 
กูเพิ่มเลือดกัน
สวยเพื่อน โอ้โหรอโดนอีก มีคนโดดล้มมานะ
ไปหลังมือไอ้นั้น ตายตายตาย
คุมกันกูคุมกันกูเพื่อนวิ่งไปไหนวะ โอ้ อีเฮียนี่หิวคิวนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อสวยเพื่อน15 แต้มแล้วเฮียเราจะตกรอบไหมเนี่ยปิ่มๆเลยนะที่6เลยนะ กูดักตรงโดนดีกว่าแต่มีรถมาเน็ตระวังแอบก่อน
ไปไหนแล้ววะ ไอ้นี่มันโดดลงอีกแล้ว
เฮ้ยกูว่าดักตรงนี้แหละดีละ
มีตัวบน ดาดฟ้าหนึ่งตัวดาดฟ้าหนึ่งตัวมันยิงจาก
Mission objective over there.
กูข้างบนจากดาดฟ้า
Let's move.
ดักไว้ดักไว้ เฮ้ยเน็ตหลังเข้า
กูหลบก่อนกูหลบก่อนกูหลบก่อน
เน็ตหลังเข้าเพื่อน กูรอดัก เอาชิป
Make your way to that.
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยทันไม่ตกรอบแล้วชิวชิวชิว คุยชิวชิวใช่แล้วครับตอนนี้เราผ่านรอบ6ทีมแล้วภารกิจต่อมานะครับคือ Contract จะให้เราทั้ง6ทีมเข้าไปสู้กัน1คิวต่อ1แต้มถ้าเก็บหมดทีมคือ15แต้มถ้าแพ้ตกรอบทันทีถ้าชนะได้เข้ารอบ4ทีมเป้าหมายของเรารอบนี้คือการไม่ตกรอบเข้าสู่รอบ6ทีม
ใช่แกมาเต้ได้15แต่ถ้าคิวเดียวๆได้หนึ่ง
โอเคเพื่อน ผมไม่น่าตัวนี้มาเลย จริงๆเราไม่ควรวิ่งหานะไม่เป็นไรเราเซียนด้วย
มันอยู่นู้นมันอยู่ฝั่งนู้นกัน
มาร์คเลย เฮ้ยขับเข้าเมืองไม่ดีนะ
ไอ้เชี่ยมันดักรอกูอยู่แล้วนี่ว่า
เฮ้ยอย่าชนเพื่อนโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โหเยอะกับรถไอ้เหี้ยเฮ้ย มันจะวางทำไมตรงนี้วะ โอ้โหเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะเหมือนคนเห็นอนาคตเลย ไอ้นี่ตรงหน้ามึงมีเต็มเลย สวยล่วง
ตายหนึ่ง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 
มีตัวเป็นตี้นึงแหละแอบก็ได้
กูหลบก่อนกูหลบก่อนกูหลบก่อนเอื้อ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 
อยู่ตรงไหนอะมาข้างหน่อยเดี๋ยว
อุ้ยข้างบนมีอีกไอ้เหี้ย
อ๋อกูยังไม่กดจิกซาเลยนะ ไอ้เหี้ย RPG กูยิงละ โอ้โหยมันโดดมาจากไหนวะ
ฮะ
โอ๊ยอะ
ฮะ
ไวจัด
กูยังงงเลย
เกือบตกรอบ ไอ้เหี้ยนั่นมันยิงไป21 มึงดูนี่มึงดูเราดิยิง3
<laughs>
ไอ้เหี้ยภารกิจต่อมา Wreckage ภารกิจนี้จะให้เราวิ่งไปตามเก็บระเบิดตามจุดต่างๆแล้วไปวางใส่ตู้หลังจากนั้นก็รอเวลาให้มันระเบิดแต่สิ่งที่ต้องระวังคือจะมีทีมอื่นสามารถมาเก็บระเบิดเราได้ถ้าทีมไหนมาเก็บทันก่อนระเบิดพอหมดเวลาแล้วระเบิดทีมนั้นก็จะได้แต้มทันทีเข้าสู่รอบ4ทีม ไปแล้วไปไหนอะ
Got a mission objective over there. Let's move.
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้เน็ตอยู่ข้างบน เน็ตดีไป
ลบลบ
เน็ตดีไปเน็ตดีไป โอ้โหยิงไม่โดนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงมาจากข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ยิงขู่กูยิงขู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบน แวบดีกว่า
Hang in there. That's it. Stay with me.
มานี่ดิน้อง เอาแต้มหน่อยชุบเอาแต้มหน่อย
Come on.
ตายสองตายสอง
สวยเพื่อน
โอ้ยกูโดนอีก
ตรงไหนวะโอ้แม่งเยอะเยอะแยะแยะแม่นจัง ไอ้ที่นี่แม่นจัดเลยนะเน็ตข้ามมากู
ค้างอยู่ค้างอยู่
Stay with me!
ชุบก็ได้แต้มไป
Let's move!
เพิ่มเลือดกัน
อุ้ยเน็ตข้างหลังอุ้ยโอ้โหแม่งงงไอ้เหี้ย <laughs> ซ้ำนี่ซ้ำนี่ บื้อจัดเลย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้า ระเบิดหมดไปแล้ว เฮ้ยรออันดับ4เลยนะ เฮ้ย4หรือ3 อ่ะ 4
น่าจะระเบิดอยู่ ระเบิดใส่ไหนแล้วเพื่อน
Heads up. We got a danger point.
อุ้ยมันแม่นเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหเฮียกูโผล่แป๊บเดียวกูจะตาย โอ้มันยิงมาจากบ้านบนนู่นเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยนี่กูยิงไม่โดนว่ะเพื่อนโชคดี กูดักดีกว่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไปช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปคุมเพื่อนไปคุมเพื่อนปล่อยแม่งไปเฮ้ยนะรอดักพอไม่ต้องออกไปยิงอ่ะ
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
ใครเข้ามาค่อยยิง สวยแล้วแต้มเว้ย ระเบิดใกล้ๆระเบิดใกล้ๆ
มีตรงเครื่องบินข้างเครื่องบินตัวนึง
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน กูได้ระเบิดใกล้ๆกูได้ระเบิดใกล้ๆ คือมันเอาไปวางตรงไหนแล้วมั้งวะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ซ้ายซ้ายมาซ้ายมา
จากไหนอะอ๋อ ไม่เห็นนี่ที่
ก็หมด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  โอ้โหไปตามเลยจะไปตามยิงกระหาโคตรพ่อโอ้เล่นกันนะเนี่ย
ไม่เห็นกันเยอะเลย ตายตาย มี
กูยิงยักษ์กูยิงยักษ์ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูยัง
กูเลยกูเลยกูเลยมันยิงกูอยู่
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
อ๋อมันเอาปืนพกให้กูวะเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยรีบๆไปตรงเพื่อนรีบไปตรงเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตาย
กูอยู่อ่ะ
ช่างแม่งละกูเอาอันใหม่ละ ทำไมต้องไปตรงนั้นวะ คือรถเพื่อน
บักอะไรเนี่ย ไป
เดี๋ยวยิงเลยนะเพื่อนเอาไอ้ไส้แตกเลยอันนี้ตรงไหนนะ โอ้ที่เดิม โอ้พ่อมึงอ่ะ
กูลงไม่ได้
โอ้ มันยังไม่ระเบิดอีกเหรออันนั้นอ่ะ เฮ้ยกูระเบิดเลยเพื่อนตัวกูอะ
โอ้ยเพื่อนนี่ว่ะ
Reposition. Move now.
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยศพลอยน้ำไอ้สัตว์
เฮ้ยข้างหลังกูมีระเบิด
อุ้ยไม่ทันเอ้ยทัน <laughs> อะไรไม่เชื่อกูอะไรอะไรติงตองแต้มเยอะสุดเว้ยโทษทีน้องแต้มพี่เยอะสุดเว้ย โอ้กูเป็น support เฉยเลยเน็ตหลังเข้านะ
โอ้ตายแล้วมีบนภูเขาในบ้านอ่ะไอ้สัตว์
เอ้ย10 วิ10 วิชนะชนะชนะชิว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  easy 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 ชนะครับ
สวย
กูเดอะแบกครับแค่นั้นแหละ ไอ้เชี่ยแม่งทันแบบ เสี้ยววิอะ ภารกิจสุดท้ายเวนเดตต้าภารกิจนี้ถ้าทีมไหนยิงได้ก่อนคนที่ยิงได้จะมีหัวกะโหลกขึ้นบนหัวหัวกะโหลกมีความสามารถคือการที่เราเอาชีวิตรอดทุกๆ 0.05 วิจะได้1แต้มยิ่งเราเอาชีวิตรอดได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้แต้มเยอะมากเท่านั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามจัดการเราได้หัวกะโหลกก็จะตกเป็นของฝ่ายตรงข้ามรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศไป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 ชิวชิวชิว ใครได้อะ
ฝั่งเราไม่มีใครเป็นหัวเลยวะ
ฝั่งมันก็ไม่มีไหมอ่ะ
มีป่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เออใครตายก่อนก็ได้หัว ใครอะฝั่งเราฆ่าได้ก่อนเราก็ได้หัว แก๊งอะ
ไปฝั่งมันไหมเนี่ย ไปบนบ้านบนบ้าน
เอ้ยเราเล่นเป็นกลุ่มดีกว่า บ้านไหนวะ100 นัดไอ้เหี้ยเอ้ยกูชักไม่รอบไม่ได้นั่นน่ะ ในกูอ้อมหลังฮะ
โอ้โห
มันอยู่ไหนบ้านไหนมาร์กหน่อยดิ
อยู่ตรงนี้อยู่นี้กับในบ้านบนที่เพื่อนกำลังขึ้นไปที่มึงขึ้นไป
โอ้โหย ต้องระเบิดจะเข้าไปว่ะบ้านไหนวะเนี่ย
เฮ้ยข้างบนข้างบน ผมมองไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนโอ้หลายตัวเลย เอ้ยเข้าพร้อมกันดีกว่าเพื่อนเข้าไปทีตัวไงตาย
ที่บ้านมันโคตรได้เปรียบอ่ะ
หมา
โอ้ปาระเบิด ตาย ตายหนึ่ง โอ้โหบนบ้านมันโคตรได้เปรียบอ่ะไอ้เหี้ย
ลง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 
Let's rally on that RP point.
เฮ้ย target คือเราเหรอคือกูเหรอ
ใช่ใช่
เออเปลี่ยนกันบ้าง
บนบ้านอีกตัวบนบ้านอีกตัว
เอ้ยมันจะวิ่งออกไปไกลทำไมอ่ะมันเพิ่งกูก็อยู่เนี่ย เข้าใจเพื่อนมันหิวเหี้ยอะไรวะ
ไปบนบ้านนั้นสองตัวเลยว่ะ
เฮ้ยกูโดนโอ้
ตายหนึ่ง
มีคนมา เฮ้ยไปไหนกันนะมันช่วยกูดิ โอ้เปิดไมค์ไม่ได้ โอ้ดูมันวิ่งไปนู่นดิโอ้ ในเก็บกระสุนไว้ รอมันต้องมีคนวิ่งขึ้นมา
ตายหนึ่ง
สวยเพื่อน ดูเหี้ยนั่นวิ่งไปนู่นดิมันเล่นเป็นไหมเนี่ย โอ้ดูคิวโคตรโง่เหี้ยหนึ่งตายสาม เน็ตมีคนมา ได้ยินเสียงอยู่เฉยอยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉยเพื่อน ไม่ให้มันรู้ไม่ให้มันได้ยินเสียงเราอะ ดักอย่างเดียว มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา สวยเพื่อนสวยชนะ
ชนะไหมเนี่ย
คุย ไอ้เคียนั่นไม่มีประโยชน์เลยนะครับไอ้เคียวิ่งแล้วยิงแต่โง่ครับไปตาย ชนะเว้ย ไอ้เหี้ย